สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง The Jack Soccer ครับ ช่องที่จะมาให้วิเคราะห์ตัวเด็ดตัวดังตัวโดนนะครับผมแบบที่เด็ดนะครับผมประจำรายวันนะครับผมแล้ววันนี้ฮะก็มีฟุตบอลนะครับผมลงทำการแข่งขันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ก่อนจะไปฟังนะครับผมบทวิเคราะห์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ต้องการรับข่าวสารข้อมูลเชิงลึกเจาะลึกบทวิเคราะห์แบบ Exclusive นะครับหลังบ้านเรามีอีกเพียบเลยนะครับก็แอดมาที่ไลน์บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับโอเคครับและแน่นอนครับเดือนเมษายนครับก็มีกิจกรรมดีๆนะครับที่มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับผมได้ร่วมเล่นและร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับของรางวัลจะเป็นยังไงและกติกาเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่สามนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลนะครับผมประจำวันที่แปดเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ที่เราหยิบยกมาครับเราไปเริ่มที่ทางของ The Championship ก่อนเลยครับ Middlesbrough ครับเจอกับทางด้านของ Leeds United ครับคู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไบเยิร์นมิวนิกพบกับอินเตอร์มิลานครับและคู่สุดท้ายคู่ไฮไลท์ของงานนะครับเป็นทีเด็ดนะครับผมก็คืออาร์เซนอลพบกับทางด้านของเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมเพื่อร่วมเล่นสนุกกับกิจกรรมดีๆของทางเดอะแจกได้เลยนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างมิดเดิลสโบรครับเจอกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้นะฮะจะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเรานะครับโดยอันดับตารางคะแนนล่าสุดมิดเดิลสโบรครับเจ้าบ้านครับแข่งไปแล้วสี่สิบนัดครับชนะสิบเจ็ดเสมอเก้าแพ้สิบสี่ยิงได้หกสิบเอ็ดเสียสี่ สิบเก้า มี หกสิบ คะแนนอยู่อันดับที่ ห้า ครับ ส่วนลีดยูไนเต็ดครับแข่งมาแล้ว สี่สิบ นัดเท่ากัน ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สิบสาม แพ้ สี่ ยิงได้ เจ็ดสิบเก้า เสีย ยี่สิบแปด มี แปดสิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนครับ สถิติ head to head ที่น่าสนใจนะครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งหลังสุดครับเป็นทางด้านมิดเดิลโบเจ้าบ้านชนะไปได้ สาม ครั้ง เสมอ สี่ และลีดยูไนเต็ดชนะไปได้ แปด ครั้งครับและล่าสุดครับก็เป็นลีดครับที่ทำได้ดีกว่าชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วลองไปดูนะฮะฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมก่อนดีกว่า เริ่มจากเจ้าบ้านมิดเดิลสโบก่อนเลยครับเพิ่งจะชนะนั่นของแบล็กเบิร์นโรเวอร์มา สองศูนย์ แล้วก็ชนะนั่นของออกฟอร์ดยูไนเต็ดมา สองศูนย์ เสมอกับลูตันทาวน์มา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับผมมา สองหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้สวอนซีนะครับมัน หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับห้านัดหลังสุดครับเสมอกับลูตันทาวน์มา หนึ่งหนึ่ง เสมอสวอนซี สองสอง เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง แล้วก็ชนะทางด้านของมิลวอลมา สองศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านของพอร์ตสมัธนะครับผมมา หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ก็หนักไปทางเสมอซะมากกว่านะครับเราลองมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนดีกว่าครับเริ่มจากเจ้าบ้านนะฮะมิดเดิลสโบก่อนเลยครับมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับนั่นคือทางด้านของดาราสนีฮาแรนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเอดันมอริสครับแล้วก็ไรลีแม็กกรีนะครับผมที่ยังบาดเจ็บอยู่นอกนั้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทอมมี่คอนเวย์ครับนี่ก็เป็นซูโมของทีมนะครับผมลงเล่นไป สามสิบ นัดทำได้ สิบสอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ครับอีกคนหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นสนับสนุนตัวลุกตัวจริงครับผมนั่นก็คือด้านของเอ็มมานูเอลรันเต้รัสนะครับผมทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ฟินอาร์แซดครับทำได้ สิบ ประตูครับแล้วก็ทางด้านของเฮเดนฮักนี่ครับต้องบอกเลยว่า สี่ คนนี้เนี่ยเป็นดาวดังของทางด้านมิสโบเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเป็นดาวซัลโวที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็น playmaker นะฮะของทีมนะฮะก็จะหวังพึ่ง สี่ถึงห้า ตัวนี้นะครับส่วนด้านของลีดยูไนเต็ดครับมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยครับนั่นคือด้านของมักซิมิเลียครับผมเวอร์เบอร์นะครับผมแล้วก็ทางด้านของอับบาดูอีทรานนะครับผมที่ยังบาดเจ็บอยู่ส่วนนอกนั้นครับลงทำการแข่งขันได้เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นด้านของปิโลเอครับผมทำได้สิบห้าประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับผมแล้วก็ดานิเอลเจมส์นะครับผมนี่ก็เป็นอดีตนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูครับยังมีด้านของแบรดแรนแอลลอนสันนะครับผมทำแล้วเก้าประตูครับก็อีกคนหนึ่งครับที่น่าจะตามมองก็คือนั่นของแอลลอนซอโลมอนนะครับผมทำเจ็ดประตูนั่นเองนะครับโอเคครับเราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อเป็นเจ้าบ้านนะครับผมของทางด้านมิดเดิลสโบห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง สาม แพ้เพียงแค่สองส่วนลีดยูไนเต็ดครับเมื่อเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีนักครับชนะไปได้สองแพ้หนึ่งเสมอสองก็หนักไปทางเสมออีกเนาะนัดนี้ฮะดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วเนี่ยลีดดูดีกว่าแต่ผมคิดว่ามิดเดิลสโบนะครับผมของไมเคิลคาริกนะฮะคุมทีมเนี่ยค่อนข้างจะยอดเยี่ยมพอสมควรเนาะแล้วก็การเล่นในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะผมก็ยังชอบนะฮะทางด้านของเจ้าบ้านซะมากกว่านัดนี้ฮะผมคิดว่าฮะเจ้าบ้านครับมิดเดิลสโบ ครับอาจจะเฉือนชนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดไปได้นะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผมให้เจ้าบ้านเนาะเพราะว่าฟอร์มดีกว่าไปต่อกันที่คู่ที่สองกันดีกว่าครับไบเยิร์นมิวนิกครับเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับคู่นี้นะครับจะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเรานั่นเองนะครับโดยคู่นี้นะครับเคยเจอมาทั้งหมดแปดครั้งทางด้านไบเยิร์นมิวนิกครับชนะไปได้ห้าครั้งอินเตอร์นะฮะชนะไปได้สามครั้งนะครับคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันมาแล้วเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นไบเยิร์นมิวนิกที่ทำไม่ดีกว่าครับชนะไปได้ทั้งสองนัดนะครับผมก็คือ สองศูนย์ ในบ้านของไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็บุกไปชนะอินเตอร์มิลานได้ สองศูนย์ เหมือนกันนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะกันเนาะเราลองไปดูฟอร์มการเล่นทั้งห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมก่อนดีกว่าไบเยิร์นมิวนิกครับชนะเอาบวกมา สามหนึ่ง ชนะทางด้านของซัมพาวลีมา สามสอง เสมอยูเนียนเบอร์ลินมา หนึ่งหนึ่ง ชนะทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา ศูนย์สอง แล้วก็แพ้ทางด้านของโบคุมมา สองสาม ห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนอินเตอร์มิลานครับเจ้าบ้านครับก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันห้านัดหลังสุดนะครับผมก็เสมอปาม่ามา สองสอง เสมอเอซีมิลานมา หนึ่งหนึ่ง ชนะอูดิเนเซ่มา สองหนึ่ง ชนะทางด้านอตาลันต้ามา ศูนย์สอง แล้วก็ชนะทางด้านของเฟเยนูร์ดมา สองหนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยนะฮะเป็นการชนะสามแล้วก็เสมอสองนั่นเองนะครับส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านไบเยิร์นมิวนิกครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ส่วนใหญ่นะฮะก็ไม่ใช่นักเตะที่น่ากังวลมากนะก็ที่จะน่ามีผลกับทีมก็คือทางด้านของมานูเอลนอยเออร์ครับแล้วก็ทางด้านของคิงลี่โคมันนะครับผมแล้วก็อังฟองโซเดวิสครับที่ยังบาดเจ็บอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ playmaker ครับจามาลมูเซล่าครับก็ไม่สามารถลงอันนี้ได้นะครับผมนัดนี้เลยต้องหวังพึ่งนะครับผมกองหน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนครับแล้วก็ทางด้านของลีรอยซาเน่ครับแล้วก็ทางด้านของไมเคิลโอริเซ่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของแซกนาบรีนะครับผมที่ทำไปแล้วห้าประตูนะครับเราไปดูทางฝั่งของอินเตอร์มั่งดีกว่าครับอินเตอร์ฮะก็มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผู้เล่นตัวหลักนะครับผมก็จะยังคงอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาคัสตูรามนะครับแล้วก็ทางด้านของลาติโลมาติเนสนะครับผมยังมีทางด้านของดัฟไฟครับแล้วก็ทางด้านของ playmaker คนเก่งอย่างเซลฮานูกูนะครับผมที่จะลงประเดิม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับถ้าเราดูจากฟอร์มนะฮะอินเตอร์เนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมรวมทั้งผู้เล่นตัวหลักเนี่ยยวนครบมากกว่าครับนัดนี้ครับผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยอาจจะเดือดร้อนนะฮะเพราะว่ามีนักเตะตัวหลักเนี่ยบาดเจ็บค่อนข้างหลายคนนัดนี้ฮะผมเลยชี้ทางไปทางด้านของอินเตอร์มิลานครับอาจจะบุกมาทำเซอร์ไพรส์ครับผมชนะไบเยิร์นมิวนิกแบบเฉือนเฉือนนะครับผมศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วไปต่อที่คู่ที่สามต่อดีกว่าครับคู่นี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นทีเด็ดของเดอะแจกซอคเกอร์เลยก็ว่าได้ครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลเจอกันทางด้านของเรอัลมาดริดทีมดังจากสเปนนะครับผมคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเราเช่นกันนะครับโดยคู่นี้นะฮะ head to head เนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวครับเสมอกันไปนะครับผมสองประตูต่อสองนะครับผมแต่ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยชนะจุดโทษไปนั่นเองนะครับผมในศึกฟุตบอล International Champion Cup นั่นเองนะครับผมเราลองไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมก่อนเลยดีกว่าครับเริ่มจากทางด้านของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับเพิ่งจะสะดุดเสมอกับเอเวอร์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ครับถือว่าเสียหายพอสมควรครับในลีกเนี่ยแย่แล้วนะฮะแล้วก็ทางด้านของอาร์เซนอลครับชนะฟูลแลมมา สองหนึ่ง แล้วก็ชนะเชลซีมา หนึ่ง ศูนย์ เสมอ พี เอส วี มา สองสอง แล้วก็เสมอกับแมนยูไนเต็ดมา หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอซะมากกว่าเสมอสามชนะสองนะครับแต่ไม่แพ้ใครเลยส่วนมาดริดครับนัดล่าสุดครับก็แพ้บาเลนเซียไปแบบสุดช็อกครับ หนึ่งสอง นะครับผมแล้วก็เสมอเรอัลโซซิดัดมา สี่สี่ ในฟุตบอลโกปาเดเลแล้วก็ชนะนั่นของเลกาเนสมา สามสอง แล้วก็ชนะนั่นของเบียเรียวมา หนึ่งสอง ชนะแอตเลติโกมาดริดมา หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโทมิยาสุก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับผมกาเบรียลเจซุสครับไคฮาเวิร์ดครับแล้วก็ทางด้านของคาราฟิโอรี่ครับผมก็ยังบาดเจ็บอยู่และนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บล่าสุดครับก็คือกองหลังตัวเก่งครับอย่างกาเบรียลนั่นเองนะครับผมส่วนนอกนั้นครับก็ยังลงทำการแข่งขันได้เหมือนเดิมครับก็จะได้ทางด้านของซาก้าครับที่หายบาดเจ็บมาแล้วก็อาจจะได้มีรายชื่อเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในนัดนี้เนาะกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับผมแล้วก็กองหน้ายังคงต้องใช้ทางด้านของมิเกลโมเรโนเหมือนเดิมนะครับผมเพราะไม่มีตัวเลือกเนาะแล้วก็เรอันโดทอสซาครับผมโอเรกาโทมัสปาเต้ครับก็จะลงเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมครับส่วนทางด้านของมาดริดนะครับผมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยไม่ค่อยเยอะครับแต่ตัวหลักเนี่ยที่บาดเจ็บแน่ๆนะคือทิโบกุตัวผู้รักษาประตูตัวเก่งมือหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็ทางด้านของคาปาเขาก็บาดเจ็บอยู่ยังมีทางด้านของเอดามิลิเทาครับผมก็ยังบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของเมนดี้ที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับนอกนั้นครับก็ต้องหวังพึ่งนะครับผมท่านประธานเอ็มบัปเป้ก็วินิซิอุสจูดเบลลิงแฮมโรดิโก้ลูก้าโมดริชนะครับผมก็จะเป็นกองกลางจอมเก่าคอยคุมเกมในแดนกลางอยู่เหมือนเดิมฮะและนี่ฮะต้องดูแล้วฮะผมก็ยังชอบมาดริดมากกว่าแน่นอนฮะมาดริดเนี่ยเล่นในฟุตบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนก็ตามฮะก็จะมีความเก๋ามีความเขี้ยวนะครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยนัดไหนที่กดดันเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ภัยตัวเองซะมากกว่าถึงแม้นัดนี้ฮะจะกุมความได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็ตามนัดนี้ฮะผมยังให้ทางด้านของเรอัลมาดริดครับมีผู้เล่นและก็แผนการเล่นที่ดูดีกว่าอาร์เซนอลจะบุกมาชนะเฉือนๆครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือฟุตบอลประจำวันที่ แปด เมษายนนั่นเองนะครับผมแล้วเรามาทบทวนอีกรอบดีไหมฮะวันนี้ที่เราให้ไปนะครับผมมิดเดิลสโบรครับจะชนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกครับจะแพ้ให้กับอินเตอร์ไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็คู่สุดท้ายครับคู่ทีเด็ดครับเราให้ทางด้านของอาร์เซนอลแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเธอแจกซอคเกอร์นะครั
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
อาร์เซนอลเจอกันทางด้านของเรอัลมาดริดทีมดังจากสเปนนะครับผม
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ